สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเตือนอย่าซื้อสลากดิจิทัลต่อจากคนอื่น เพราะว่าผู้ขายมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญผู้ซื้อก็อาจจะถูกหลอกและไม่ได้เงินด้วยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับการเปิดขายสลากดิจิทัลหรือลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงวดที่สามแล้วนะคะ สำหรับปัจจุบันเป็นงวดที่สามแล้วล่ะค่ะ ที่หลายคนมีโอกาสซื้อทัน และที่สำคัญก็เปิดขายตั้งแต่ช่วงเช้า หกโมงเช้า ไปจนถึง ห้าทุ่ม จริงๆแล้วไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับงวดล่าสุดก็ขายหมดเกลี้ยงไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นย้ำว่าถ้าใครอยากจะซื้อสลากดิจิทัลทันแล้วเราก็โดยเฉพาะเลขชุดนะคะ ที่จะมีให้ซื้อมากมายหลากหลายเลขเลยทีเดียวค่ะ จะต้องซื้อตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาเปิดขายในวันแรกเลย อย่างเช่น สมมุติวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม วันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกโมงเช้าเขาก็เปิดขายงวดใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องซื้อตั้งแต่ ช่วงที่เขาเปิดขายใหม่ๆเลย ก็จะมีเลขที่เราต้องการเยอะมากๆ โดยเฉพาะเลขชุดนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่พลาดไปแล้วเรียบร้อยซื้อไม่ทัน จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ ก็เอาไว้รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกันนะคะ และก็เตือนไปด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัลแล้วก็นำไปขายต่อ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อตนเอง และก็คนอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ หากว่าใครพบเห็นสามารถแจ้งความเอาผิดได้นะคะ เพราะว่าผู้ที่จะมารับเงินรางวัลได้นั้น หรือว่าขึ้นเงินรางวัลได้ จะต้องเป็นผู้ที่ซื้อเท่านั้นค่ะ วันนี้ ห้า กรกฎาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวว่า มีการนำสลากดิจิทัลมาจำหน่ายต่อเกินราคาบนสื่อสังคมออนไลน์ ว่าที่ผ่านมาสำนักงานตรวจสอบการนำสลากดิจิทัลไปจำหน่ายต่ออย่างเข้มงวดนะคะ โดยดำเนินการแจ้งความเอาผิดไปแล้วสองรายค่ะ และจากการตรวจสอบผู้ซื้อสลากที่ผ่านมา พบว่าผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัลในปริมาณมากหลายรายไม่ได้มีพฤติกรรมการนำสลากไปจำหน่ายต่อแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งหากผู้ซื้อพบว่านำมาขายต่อเกินราคา สามารถแจ้งความเพื่อเอาผิดได้ ผู้ขายก็จะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะว่ามันน่าจะทำได้ ซึ่งในทางปฏิบัติคนที่ยอมซื้อสลากดิจิทัลต่อจากคนอื่น มีความเสี่ยงสูงมากค่ะ ถ้าหากว่าสลากนั้นถูกรางวัลขึ้นมา เพราะคนที่จะมารับเงินรางวัลได้จะต้องเป็นผู้ที่ซื้อสลากเท่านั้น และจากการตรวจสอบที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้รับแจ้งหรือว่าพบว่านำสลากดิจิทัลมาขายเกินราคานะคะ ซึ่งถ้าพบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะแจ้งความเอาผิดทันทีค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้แจ้งเตือนประชาชนที่จะซื้อสิทธิ์สลากดิจิทัลจากผู้อื่น ให้เพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการซื้อต่ออย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะในระบบจำหน่ายสลากดิจิทัลของผู้ซื้อที่เป็นเจ้าของบัญชีแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเมื่อถูกรางวัล เงินรางวัลจะโอนเข้าบัญชีผู้ซื้อไม่สามารถโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือการขึ้นรางวัลไปให้บุคคลอื่นได้นะคะ หรือกรณีหากจะมารับสลากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะต้องใช้ชื่อผู้ซื้อยืนยันตัวตนในการมารับสลากอยู่ดีค่ะ ถ้าใครหลงเชื่อซื้อรางวัลก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะคะ เรื่องนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีประกาศชัดเจนและออกแจ้งเตือนมาอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ในขณะเดียวกันสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอแจ้งเตือนผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัลและนำไปขายต่อให้กับผู้อื่นในราคาเกินกว่าใบละ แปดสิบ บาท จะมีโอกาสถูกดำเนินคดีเพื่อเปรียบเทียบปรับต่อไปค่ะ ซึ่งมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ และถ้าหากว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังในการซื้อสลากดิจิทัล ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง ตามด้วย หนึ่งเจ็ด ตัวค่ะ ศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งเจ็ด ตัวจำง่ายๆนะคะ ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัลในรอบนี้ได้ทันนะคะ ซึ่งก็แปลว่าเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ลุ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่ ได้สิทธิ์ในการซื้อสลากไว้แล้วเรียบร้อยนั้นถูกรางวัลด้วยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ และขอบคุณที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ